ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทำว่าวที่เราเตรียมกันมาครั้งนี้ก็โอ้ไม่น้อยเลยนะคะถุงพลาสติกตัวนี้นะคะเป็นตัวที่จะทำให้ว่าวเรามีอายุนานนะคะแล้วก็เชือกปอสีแดงนี่ก็เอาไว้มัดนะคะก็จะได้แน่นมากขึ้นอันนี้เชือกค่ะสำหรับที่จะใช้วิ่งสำหรับว่าวตัวใหญ่ๆนะคะก็จะ ทำให้ทรงว่าวนะคะขึ้นบนท้องฟ้าได้ นี่ถุงพลาสติกนะคะก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่ใช้ และไม้นะคะก็เป็นไม้สีสุกค่ะที่ต้องค่อนข้างมีความแก่ นะคะแต่ว่าตอนนี้เราเหลามา เบื้องต้นแล้วนะคะแล้วก็จะมาเกลานะคะให้มันมีรูปร่างที่จะดัดโค้งให้เป็นว่าวจุฬาค่ะ โครงการในการจัดขึ้นครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจาก สำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะที่เราได้มีโอกาสไป ขอรับงบประมาณนะคะมาเพื่อฟื้นฟูตำนานนะคะฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาของกลุ่มชาวบ้านนะคะตรงนี้และครั้งนี้ก็คืออยู่ในส่วนของหมู่บ้านสระโคล่นะคะตำบลหัวรอ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ
เอาไปแช็คได้นะหนูมีนะ
ซึ่งเป็นการบูรณาการ
เอาไหม
ระหว่างการจัดการเรียนการสอนกับการจัดทำโครงการนะคะในครั้งนี้ก็คือบูรณาการด้วยกัน2รายวิชาค่ะคือรายวิชาภาวะผู้นำนะคะแล้วก็รายวิชากระบวนการมีส่วนร่วม
ใช้มา
แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะนำนักศึกษา ในรายวิชาทั้ง2รายวิชานี้ค่ะเข้ามาร่วมนะคะที่จะได้มีโอกาสเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการ ใช้ชีวิตของเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นสมัยโบราณโบราณนะคะที่จะมีการ เล่นว่าวแข่งขันว่าวนะคะก็ให้เขาได้
ค่ะ และ ตอนนี้นะคะก็กำลังอยู่ในช่วงของการ
สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนบ้านสระโคล่ค่ะ
ขึ้นโครงว่าวนะคะ โดยคุณตาบัวโรย ก้อนคงนะคะท่านก็เป็นผู้ที่ เล่นว่าวมานานแล้วนะคะแล้วก็ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาของเรานะคะ คุณลุงทำได้อย่างขมักเขม้นพิถีพิถันนะคะละเอียดอ่อนมากเลย
ก็คอยจะบิด
แต่ละขั้นตอน
เดี๋ยว ต้องถ่ายตัวอย่างนี้
นะคะ
อย่างนี้ยังไม่นั่น
อ๋อนี่อันนี้ยังไม่นั่น
อ่า
เนี่ยก็มีแล้วเนี่ยแค่นี้ มี balance ด้วย นี่ช่าง
ก็
ก็ถ้าไม่ balance มันก็ไม่ลอยอาจารย์
สงสารเด็กคนนั้นแล้วมันสรุปว่ามันไปเรียนไหนวะห้องพี่อ่ะที่เป็นนักกีฬา ชื่ออะไรวะ
ปลายฝน ต้นหนาว
ห้องไอโบเหรอ
เฮ้ยวันนี้ตรุษจีนเหรอ
เห็น ไม่ใช่อาจารย์ เขาเห็น
แต่ยึดมึงอะลูก ได้กินปะล่ะไม่กินเหรอจะสั่งข้าวมาไม่กิน
เจ๊งเม้งเจ๊งเม้งจ้าแต่เราไม่ได้เจ๊งเม้งนะจ๊ะ
กินไหมจ๊ะ ไม่กล้ากินนะ
นะเขาเผามาให้นะถึงได้กล่องเนี้ย
นี่เขาจุดมาให้เมื่อกี้ได้เป็นไงล่ะ เหลือน้ำ
ได้ทันทีเลย
เดี๋ยวเขาขวดมาให้ เล่นเองเก็บครึ่งเลย พี่จูนเป็นจีนไม่ใช่เหรอ
จีนแต่ว่าเผาจีนแบบเผา
เนี่ยเผาบ้านแล้วก็มาแล้วนะ
เลยไม่ต้องเช็ค เจ๊ง
เฮ้ยแล้วแต่ยึดอาจารย์แตงโมพวกเองไปร่วมงานกันไหมนะ พรุ่งนี้แต่ยึดอาจารย์แตงโมอ่ะครบ60 ปีแล้วน่ะ
ฮะ
แรงอะแม่
บอกรถเบนซ์ด้วยว่าอาจารย์อยากได้ต้นไม้อีก
เหมือนใครกินกะเพราเลยอะหอมจัง
ไอ้เหี้ยโป้ไง
นู่นน่ะข้างหลังน่ะ
บรรพบุรุษ
อยากได้ต้นไหนเอาไปเลย หอมกะเพราอะเพราะว่าเอ๊ะกะเพราที่ไหนวะ
รัตนา รัตนาด่า รัตนาด่าหมอปลายกันเนี่ย
มีแก๊ปไหมอะ
ใช่ใช่มัดอันไหน
อันนี้ก่อน
มัดอันนี้
ค่ะ
ยาว
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับลุงสำรวยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบวิ่งว่าวกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะลอง วิ่งว่าวขึ้นดูครับว่า วันนี้ว่าวของเราจะวิ่งขึ้นบนฟ้าไหมครับ
มันจะขึ้นไหม
เฮ้ยผมว่าขึ้น ไป
ปล่อยเชือกหน่อยปล่อยเชือกหน่อยว่าวงู
เอาให้แน่นะ อาจารย์เอาให้แน่นะ
เสียดายลมมันไม่มีเนี่ย
อาจารย์วิ่งเข้าอาจารย์วิ่งเข้า วิ่งไปวิ่งไป มากสุดเลยอะ
ได้ยินเสียงอ่ะ ขึ้นต้นไม้ไปเลย
โอเคครับ ค่ะหลังจากที่เราได้ดำเนินการโครงการนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสออกแบบ นะคะสิ่งสร้างสรรค์นะคะเป็นตัวที่จะทำให้เราได้จดจำนะคะบ้านสระโคล่ เข้ากับวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนี้ค่ะ
ว่าวไทยว่าวสวยที่สุดในโลกครับ
ว่าวไทยจะไปว่าวโลก
อ๋อใช่ โอเค
บ๊ายบาย ลาไปแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะที่ให้โอกาสของ นักศึกษาคณาจารย์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะมาร่วมบูรณาการกับการเรียนการสอนกับการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมในปีนี้ค่ะ